มือครับพี่น้อง สอนรามหรือว่าน้องแบงค์ของเรานะครับ
เป็นอะไร
ฝากติดตามที่ยี่สิบเจ็ดนะครับในไลฟ์นะครับ
นี่
เรื่องจริงผ่านจอทางช่องเจ็ด
เสด็จสูง
สง่างามมากเลยนะเพคะ
หอมพระดง เอ่ยตรงเวลา พระจอมวัง มังสุมาง เอ่ยพระมาถึง
มาแล้ว สง่างามมากพระเจ้าค่ะเหมาะแล้ว ที่เป็นเจ้าของสมุนไพรไบโอแลก
ปากดีเหลือเกิน
เกี่ยวอะไรกันวะ
ทหารพร้อมทุกหมวดหมู่ เอ่ย ทั้งสารตราก็มาถึง เอ่ย จึงเอ่ยถาม
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะพระองค์ท่านมังสุมา
ถวายบังคม
ถวายไบโอแลกอีกมือหนึ่งพระเจ้าค่ะ
ราชทูตมารอนานแล้วพระน้องท่าน
นี่มันเวลาขายของใช่ไหม
เดี๋ยวค่อยกินตอนนอน
พระจอมวัง มังสุมา มีวาจา ที่จุด เรียกราชทูต มาใกล้ๆ
เชิญท่านทูต
พระมีอะไร ถามหน่อย
พุทธเจ้าค่ะ
ท่านมีชื่อว่าอะไรกันท่านราชทูต
เก้าหม่อมฉันให้นามว่ามะสลุมพุทธเจ้าค่ะ
ในละสารตรา จากพ่อปู่มินทรา
สุภราชสารตาอยู่นี่พุทธเจ้าค่ะ
ขอบใจท่านมากนะท่านราชทูต
พุทธเจ้าค่ะ
เขายื่นส่งพระทรงรับ พระเนตรก็จับตัวอักษร สนอโสด หมดทุกตอน ตามสุนทรน้ำถ้อย เขา ฝากตัว ฝากกาย
โอ้โห
เฮ้ย เฮ้ย มึงไปจ้องอะไรของมึงอะ
พี่ช่อดูอะไรนะ
ดูสิ
อะไร
จ้องอยู่ได้
นั่งไม่กลัวพระโอรสโผล่เลย
มึงพูดให้มึงเห็นไง
เออ
ฮะ
นี่ไงมึงเห็นยัง
ทำไม อะไรวะ
ต้นถังเช่าอ่ะ
นี่
ไม่ใช่ต้น
เนี่ย
ไม่ใช่
ไม่ใช่ต้นอะไรล่ะลากโอ้โหเป็นลากเหรอ
เป็นล่า
ลากถังเช่า
ฉันว่าดูไปดูมามันเห็ดลิ้นจือนั่นน่ะ
ใช่
นี่
มันก็ผสมผสมอยู่ในยานั่นแหละ
ตามีนั่นไฟ
อ๋อมันซ้อนๆกันไง
ไม่ต้องพูด
อย่ามารู้ดี
เออ
เขา ฝากตัวฝากกาย ฝากไว้ ใต้ เบื้องบาทได้ยอมเป็นทาสทุกทาง
ศูนย์
ทั้งเขียน มาอย่างหยดย้อย พระพันแปรง แลไปพบ
โอ้โห เฮ้ย
ฮะ
อะไร
โอ้โห
อะไรเจ้าค่ะเฮ้ยอะไรพระ
เฮ้ย เฮ้ย
อะไร
เจ้าค่ะ
ไปช่วยไหน
อะไรเล่า
ขอดูหน่อย
อะไรนั่นน่ะ
อะไรมาช่วยมาฉงาย
อะไรดูหน่อย
ไม่ได้ไม่ได้ นี่นะมันเรื่องส่วนตัวส่วนตัวของเรามังสุมา อย่ามายุ่ง
อ๋อเรื่องส่วนตัวส่วนตัว
ลงไปเลย
ยุ่งไม่ได้
เริ่มโต
สงสัยจะเป็นรายชื่อลูกค้าไปวันแหละ
ลงมา หาเรื่องหัวขาด
เชิญ ซี อี โอ ต่อ
พระพันแปลงแลไปพบ หัวใจ สยบ แทบหยุด เมื่อมองพัก ไม่อยากพูดโท รูปแทบหลุดมือพลอย พระนิ่งอึง สักพัก พระชายาลักษณ์สันริก มิเอ่ยโอดจดนาสิก ลงแน่ สนิท สามน้อย
ทำอะไรล่ะพระองค์
เป็นอะไรไป
มีอะไร
ดูอยู่คนเดียวอ่ะ
สวยจังเลย
ดู
ยิ้ม
พี่ช่อ
แปลกๆ
น้อย
เก้ามีแปลกๆอ่ะใช่
ไปนะ
โอ้โห
แล้ว
ดังปืน
ลงพักแปลกมากเลย
ชื่นใจ
หอมไหมพระเจ้าค่ะ
เราได้
น่ารัก
โอ้โห
เป็นอะไรไป
อือหื
อื ม
อ
อืมกำลังกึก
ชื่นใจไหมพ่อบ้าน
ชื่นใจเหลือเกิน
เชื้อราขึ้นแล้วพระเจ้าค่ะ และ
โอ้โห
กินไม่ได้
จะกินซะแล้ว
เออไปกินส่งเดช
เป็นอะไรพระน้องท่าน
มันใช่ของกินที่ไหนล่ะ มันไม่ใช่ของกิน มันกินไม่ได้เหรอ เออไอ้นี่เขาไว้ทารักแร้ อันเนี้ยนะ ใช่ เอาไว้ทารักแร้ ใช่ มันคืออะไรวะ สารส้ม ไอ้พอกรุบกริบกรุบกริบ เอานี่ดีกว่า
เอาซะเงียบเลยมึงเนี่ย
อะไร
กูเงียบตามเลยเนี่ย
โอ้ย
เอ้ย
โอ้ย
เป็นอะไรพระเจ้าค่ะ
เจ็บเจ็บ
เป็นอะไรอ่ะ
เจ็บทำไม
หมูทุบ
โอ้โหกบกบสารส้ม
ห้าบาทสิบบาทก็เอา
เสียดายคืนนี้กูเล่นไม่ได้
ยื่นให้มึงมึงไม่เอาอีก ไฟ
เหมือนมีมนต์ดลใจ พระลืมอายเหลืออด เหมือนเสียงกระซิบ ข้างข้างโสดพระทรงโปรด อย่าปล่อย เมื่อเห็นภาพที่ซาบซึ้ง พระลง ตะลึง ใจลอย
พระน้องท่านมังสุมา จริง พี่อยากจะรู้นะ ว่าในสารตรานี้น่ะ มีสิ่งใดสำคัญยิ่งนะ พระน้องท่านถึงได้เหม่อลอยได้ถึงขนาดนี้
แหม มองข้าพเจ้ามังสุมาเป็นตาเดียวกันเลยนะ
สงสัยพระเจ้าค่ะ
คงจะสงสัยกันนะสิ เอาเถอะ เรามังสุมาน่ะจะบอกให้ทุกคนรู้ก็ได้ เดี๋ยวเรามาบอกนะ
พระเจ้าค่ะ รีบบอกเลยนะพระองค์ท่าน
ได้เลยได้
น่าสงสัยยิ้มน้อยยิ้มใหญ่อยู่คนเดียว
ไอ้สารตราต้องมีอะไรพิเศษอย่างแน่นอน
ใช่แสดงว่ายอดไบโอแลกพุ่งทะลุฟ้า
จริงเหรอ
สลับทางด้านรางวัลนะครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
มึงประกาศเชียร์แต่ไบโอแลกไบโอแลก
มึงไม่เชียร์แคบหมูองค์หญิงเขาบ้างเหรอ
อืม
ขอบคุณ
แคบหมู
พี่น้ำผึ้งนะครับ
ข้าวหมูองค์หญิงเนี่ย
พี่ เบลด้วย
ครับเดี๋ยว
ขอบคุณแม่น้ำ
ขอบคุณเจ้าของรางวัลด้วยนะครับ ขอเวลาสักครู่นะครับ ขอเดชะในสารตรามีอะไรเป็นพิเศษพระองค์ท่านมังสุมาถึงยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ขนาดนี้พระเจ้าค่ะ
ครับ
พระองค์ท่าน
ขอบคุณครับ
ขอเวลานิดนึงครับขอบคุณนะครับ
เออ
จะแค
รางวัลด้านนี้ด้วยครับ
ด้านขวาด้วย
จะแคบหมูหน่อยว่าแคบ
ดูรางวัลใครนะครับหน้าเวทีด้านนี้ด้วย
ขอบคุณนะครับ
ขอเวลา
เบล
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 ได้พระมาอีกแล้ว
แคบหมูน้องบิ๊กน้องเฮนจ้ะอย่าลืมอุดหนุนกันด้วย แคบหมูดี
ดีไหม
ขอบคุณครับ
แคบหมูดีแคบหมูอร่อยเคี้ยวไม่แหลกฟันแตกนะจ๊ะ
ไม่แข็งขนาดนั้น
ขอบใจนะ
กรอบจัดกรอบจัด
ขอบใจมาก
ว่ายังไงกันพระน้องท่าน
ไม่เล่นนี้ไม่เอาอะไรเลย
ณ บัดนี้พ่อปู่มินทราแห่งสารวิน ได้ส่งสู่พระราชสารตราพร้อมด้วยรูปถ่ายหลานสาว ซึ่งมีนามว่าธิราวัน พ่อปู่มินทราหวังเอาไว้ในภายภาคหน้าว่าจะยกหลานสาวธิราวันให้เป็นคู่แต่งงานกับเรามังสุมา เรามังสุมาอยากจะถามความคิดเห็นกับมังช่อทหารคู่ใจของเราเป็นคนแรก ว่าเรามังสุมาสมควรที่จะตอบรับสารพ่อปู่มินทรานี้หรือไม่ และที่สำคัญ ธิราวันน่ะ เหมาะกับข้าพเจ้ามังสุมาหรือเปล่า
ขอเดชะพระเจ้าค่ะ อันพ่อปู่มินทราสารวินนครนั้น ในอดีต พระองค์นั้นคือนักรบผู้ยิ่งใหญ่ ทั้งสิบสองปันนาต้องยอมสยบเพราะความเก่งความกล้าขององค์พ่อปู่มินทรา แต่ณตอนนี้ จะมาขอสวามิภักดิ์ อยู่เป็นเบี้ยร่างของพระองค์ท่านมังสุมา และอีกอย่างหนึ่ง มอบหลานสาวที่เราวันเป็นคู่แต่งงานด้วยมังชอบมานั่งไตร่ตรองดูแล้ว ก็บอกว่ามันน่าแปลกนะพระเจ้าค่ะ
เอาละมังช่อ เจ้าไม่ต้องชักแม่น้ำทั้งห้า
เออ
ตอบมาเลย เหมาะหรือว่าไม่เหมาะ
กระหม่อมคิดว่าไม่เหมาะพระเจ้าค่ะ
ไม่เหมาะอย่างนั้นเหรอ
อาจจะเป็นกลลวงของพ่อปู่ก็ได้
เชิญเย็นก่อน
พระองค์ไตร่ตรองก่อนดีกว่า เฮ้ย ก็ดูก่อนสิว่า
พระพี่นางพระพี่นาง เออ คือ ธิดาวันน่ะ สวยหรือเปล่าพะยะค่ะ
ธิดาวัน งามมากเลยจ้ะพระน้องท่าน
และธิดาวันเหมาะกับข้าพเจ้ามังสุมาหรือเปล่า เหมาะนะพี่นะ
เออ
เหมาะนะ
ถ้าหากว่าเป็นความคิดเห็นของพี่เดชา
เหมาะใช่ไหมพะยะค่ะ
พี่ก็คิดว่าที่มังช่อกล่าวมานะมันก็มีเหตุผล พี่ก็เห็นด้วยกับมังช่อพี่คิดว่าไม่เหมาะจ้ะ
ไม่เหมาะอย่างนั้นเหรอ
อุ้ย ไม่เหมาะ
ใช่สิ อะไรอะไรที่จะเป็นของน้องเนี่ยมันดูแล้วไม่เหมาะไม่สม ไม่เหมือนของตัวเองหรอกเหมาะจังเลยมั้งอย่างกับไอ้พรอบแผลบแต่โอ่งราชบุรี
เขาผอมลง
สองตัวเลย
พ่อแพบคืออะไรพ่อแพบอ่ะ
แล้ว
พอแผลบแบบถลับไปนู่นถลับไปนี่ซ่อมรถบ่อย
มึงแปลซะยาวสิ
แม่เปลวสี
เออเออ
ที่ราวันเหมาะกับเรามังสุมาหรือไม่
เออคือพี่อะไรอ่ะ
เหมาะหรือไม่
ตอบตามที่เรา
เออคือ
เหมาะหรือว่าไม่เหมาะ
ไม่บอกเพคะ
ตะโกนทำไม
ก็ตกใจอ่ะกลัว
นั่งลง
พี่พี่ฉันพูดถูกไหม
ถูกแล้วถูกแล้ว
มังชงาย
สมคาฟาบา
ไม่ต้องจับมาก
นี่
เสียงเป็นไร
ที่ราวัน เหมาะกับเรามังสุมาหรือไม่
มีแต่คน ขัดใจพระองค์ท่านทำให้พระองค์ท่านต้องขุ่นเคืองน้ำพระทัยเป็นยิ่งนักแล
ก็ใช่นะสิ
มาแล้วพอบทซะเลย
กระหม่อมฉันผู้ซึ่งอยู่ฝ่ายซ้ายของพระองค์มาโดยตลอดรู้ใจพระองค์เป็นยิ่งนักพระเจ้าค่ะ
รู้ใช่ไหมว่าต้องตอบอย่างไรให้ถูกใจเรามังสุมา
Yes sir
ฝรั่งด้วย
พ่อเป็นฝรั่งเหรอ
ใช่พ่อเป็นฝรั่ง
และแม่
มังคุด
ไม่น่าส่งเลย
โอ้โห
ยิ้มนะมุกเพื่อนกู
ถ้าอย่างนั้นตอบเรามา ที่ราวันเหมาะกับเรามังสุมาหรือไม่
ไม่เหมาะพระเจ้าค่ะ
ดังกว่ากูอีก
มึงเงียบไปเลยนะ ไอ้ช่วย
พะยะค่ะคันนี้มันลงกับกูแล้ว
ที่ราวันเหมาะกับเรามังสุมาหรือไม่
ก็หม่อมฉันคิดว่า เหมาะไหม
เหมาะไหมเด็กเอาที่ไหนนอนล่ะ โอ้
แม่ต้องห่วงเด็กด้วย
ขัดใจข้าพเจ้าทุกคนเลย
ก็ไม่ถามเลย
พระน้องท่าน
ถ้าถามเราจะตอบให้สวย
ไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้นเลยพระยาค่ะพระพี่นาง อ้าว
พระเจ้าค่ะ
พระดาวประจำเมืองอุบากอง
พระเจ้าค่ะฝ่าบาทพระเจ้าค่ะ
ไปนั่งสักไกลเลย
พระเจ้าค่ะ
มานี่นี่มาใกล้ๆดามังสุมาตรงนี้เลย
รับได้กล่าวพระเจ้าค่ะ
มามามา เรามีอะไรอยากจะถามท่านสักหน่อย
อะไรพระเจ้าค่ะ
เราอยากจะถามท่านว่า ที่ราวันน่ะสวยหรือเปล่า
ขอเดชะฝ่าบาทขนาดว่าฉายาลักษณ์นี่ยังสวยงามขนาดนี้และถ้าเกิดว่าเจอตัวจริงนี่จะสวยขนาดไหนกระหม่อมฉันอุบากองมีความคิดเห็นว่าพระองค์ท่านมังสุมากับองค์หญิงธิดาวันเหมาะกันอย่างก็กิ่งทองใบหยกเลยพระเจ้าค่ะ
เออ ไม่ชอบ
มันต้องอย่างนี้สิวะ
เหมาะสมกันมาก
ต้องตอบแบบนี้
พระเจ้า
ถึงจะสมกับเป็นทหารของเรามังสุมาตอบถูกใจเราอุ
เอาหน้า
พระเจ้าค่ะ
บากองรับไปเลยเจ็ดขั้น
นี่
เรามอบยศให้กับท่านอุบากอง
เจ็ดขั้นฝ่าบาท
รับไปนะเล็กๆน้อยๆ
มันจะมากเกินไปเดี๋ยวคนอิจฉากองนะพระเจ้าค่ะ
ก็ปล่อยเข้าไปสิจะไปสนใจทำไมล่ะ
ขอไว้ไทยพระเจ้าค่ะ
เป็นไรอะส้นตีนติดคอไง
ขำเป็นไงแล้วแม่ปากดีนี่เป็นสีแก่ปากพูดหน่อยเดียวแพมมาตั้งเจ็ดขั้น
มันไส้
เฮ้ย มองอะไรกูวะ
ผมมองคนปากดีอยู่ครับ
ฮะ ไอ้น้อง ปากดีเนี่ยเป็นสีแก่ปากแต่มึงพูดมากดีระวังปากจะมีสีนะกูนี่ทหารเจ็ดขั้น
ก็รู้ก็พี่ก็หล่อก็เหมาะอยู่
ฝากเนื้อฝากตัวไว้ เออเฮ้ยน้องมองไปมองมามึงหล่อเหมือนกันนะ
เฮ้ยพี่ชมใครอ่ะ
ชมมึงนั่นแหละ
ผมเนี่ยนะเอ้ยยี่คงมันได้อยู่ก็ได้นะพี่นะ
เออ หน้าหล่อเหมือนว่านแล้วอ่ะ
ว่านจีเหลียงพระเอกหนังจีนอ่ะ
ว่านหางจระเข้อ่ะ
แหมใครจะไปหล่อสู้พี่เบลได้ล่ะ ก็ดูดิโอ้โหหล่อจัดเลยเนี่ยหน้ากลมมันไข่เป๊ะเลยอ่ะ
ไข่เป็ดไข่ไก่วะ
เฮ้ยไม่ใช่ไข่กูเนี่ยแหละ
เพื่อตอบสาร
ลองฟังเลยดูสิ
ด้วยทันใด
อย่านะเพคะ
พระองค์ท่าน
เร่งตอบเลยพระเจ้าค่ะ
เพราะถูกใจ
ไต่ตรองให้ดีก่อนพระเจ้าค่ะ
เสียจริงๆไม่ยอดหญิง
เพคะแล้วพี่ชอบ
ที่รัก
ไม่ได้นะพระเจ้าค่ะ
ข้าอยากพบ
พระน้องท่านอย่าเพิ่งใจร้อนเลยนะ
พระองค์ไต่ตรองก่อนดีกว่าพระเจ้าค่ะ
เอาแล้วครับท่านผู้ชมที่เรา
ช่วยห้ามก่อนสิเอ้า
เออ
อ่ะเกลี้ยงอีกแล้ว
มีแต่ปากกายังขาดหมึก
โอ้โห
เขากวาดยามึงไว้เนี่ย
พงท่านเป็นไงหมึกติดไหม
เอาแล้วครับ
ติดไหมพระเจ้าค่ะ
ไม่ติดราชทูตเอาน้ำหมึกให้หน่อยขึ้นไป
ทูตไหม
เงยหน้า
ไอ้นี่ลิ้นดี
ราชทูตเขามีน้ำหมึก
โธ่ แกล้งราชทูตของเราเธอได้
ท่านจงนำสารนี้ ไปถวายให้กับพ่อปู่มินทราเดินทางปลอดภัยนะพระราชทูต
รับได้เก้าพระเจ้าค่ะ
เรียบร้อยซะเหลือเกิน
โอ้ราชทูต
โอ้โหโอ้โห ลำทุกท่าน
เดี๋ยวหงายท้องหงายไส้อะ
โอ้โห ขยันจริงๆพวกคุณ
อุบากอง
พระเจ้าค่ะฝ่าบาท
เดี๋ยวเชิญท่านไปพบตำหนักส่วนพระองค์
รับใส่เก้า
เรามังสุมามีรางวัลจะประทานให้
ขอพระทัยพระเจ้าค่ะ
ส่วนพวกอิจฉาริษยาแล้วก็ อดทั้งหมด
พระน้องท่าน
เสด็จเพคะ
เชิญเสด็จเข้าพักเถิดพระเจ้าค่ะ
เฮ้ยไปก่อนเว้ย
มัง มังช่อถึงแม้ว่าน้องจะโกรธแต่ว่าพี่น่ะไม่โกรธนะ
เออ ฟ้าหญิงเพคะ เดี๋ยวผมฉันจะตามไปปฏิบัติรับใช้นะเพคะ
จักจ้ากันดีเลย
เชิญเสด็จเพคะ
เร็ว
พี่ช่อ
มันต้องขวางต้องขัดตลอดเลย
ก็ไม่ได้อะพี่ช่อเป็นแฟนฉันนี่
เนี่ยเป็นตอนไหนเนี่ย
ฮะก็ไม่รู้อะ ยังไงก็ห่วงอะ
เออ
หึงหึงหึง
ลำหน่อยลำโชว์หน่อยไปไปไป
ต้องรำด้วยเหรอ
เออ
โหตาย
เออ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 
ลิเกที่ไหนวะเนี่ย
ไปไปไว้กลับบ้านชอบกลับบ้าน